จริงๆแล้วพอเช็คไปเช็คมามันคือเป็นกรดไหลย้อนครับด้วยไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าเป็นคนคิดงานตอนกลางคืนนอนดึกแล้วก็กิน แล้วเราก็แบบไม่เคยรู้มาก่อนว่าเออมันต้องแบบเว้นเวลาว่างแบบกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงถึงนอนอะไรเงี้ยเราก็แบบด้วยความที่แบบนั่นเราก็เออชิลกินเสร็จชั่วโมงหนึ่งก็นอนอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยอาจจะทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาพอกรดมันไหลย้อนขึ้นมาโทษครับกรดไหลย้อนขึ้นมามันเลยทำให้บางคนจะมีอาการแบบ หายใจเข้าแล้วไม่สุดอะไรเงี้ยครับ อันนี้คืออยากจะบอกทางบ้านนะครับ หลายๆคนที่ก๊อฟคุยด้วย เขาไม่รู้ว่ามีอาการนี้ ซึ่งทรมานมากนะครับ พอเป็นแล้วกรดมันตีกลับขึ้นมาทำให้เราหายใจไม่สุดเหมือนเหมือนจะตายอะครับ แล้วมันทรมานมันเป็นบ่อยๆ เป็นเป็นหายๆแล้ว โรคนี้จะอยู่แบบเป็นเดือนต้องรักษาเป็นเดือนต่อให้หมอ ให้ยาเรามา เรากินยาหมด เราก็ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เรา โดยการแบบไม่กินเผ็ดไม่กิน อุยหลายอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวก็แปะไว้ใน story ไอ จี ครับแล้วกันหลายคนจะได้รู้ว่าเป็นกรดไหลย้อนห้ามกินอะไรบ้างนี่ครับ
ตอนนั้นตกใจตัวเองไหมคะว่าจะอยู่ๆมันหายใจ
มันบวกกับ Panic Attack ตอนที่ขึ้นเครื่องอะครับ แล้วเรา เราไม่รู้ว่าโรคนี้มันคืออะไรทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ เราก็เลยกังวลเพราะว่าหมอให้ให้สเปรย์ฉีดที่ทำให้หลอดลมขยายครับ แล้วเราเอาไว้ใต้เครื่อง เราก็เลยเริ่ม panic เริ่มกลัวคิดคิดไปมากเอ้ยเราจะมาตายบนเครื่องเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็เลยแบบทำให้เราแบบกังวลแล้วมันก็มันมือนิ้วมันจะเริ่มชาหูเริ่มชาอะไรเงี้ยเพราะไม่เคยเป็นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยก็
จริงๆมันเคยเกิดขึ้นบนเครื่องบินแบบนี้ไหมคะพี่กอล์ฟ
เคยเป็นตอนเล่นละครอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบเล่นฉากดราม่ามากๆ แล้วเค้นความรู้สึกจนรู้สึกแบบเหมือนแบบเครียดมากอะครับ แล้วมันจะชาเพิ่งมารู้ตอนนี้ว่าอ๋ออันนั้นคือแบบ คือเป็น hyperventilation คือเป็น panic attack เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยรู้แล้วว่าโอเค มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ มันอาจจะสะสมแบบนอนน้อย แล้วกรดไหลย้อน ความกังวล ความเครียด ความเครียดก็ทำให้กรดออกได้นะครับนี่
จริงๆการช่วยเหลือบนเครื่องบินเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห เป็นเรื่องเป็นเรื่องนะครับ ไม่เคยรู้สึกว่าจะต้องมาอยู่ในจุดที่พนักงานเขาแบบกดติ้งตอง แล้วก็เอ่อมีหมอไหมหมอที่แบบมี certificate เป็นหมอจริง ๆ นะอะไรเงี้ยมาคอยมาคอยดูแลคุยกับเราอะไรเงี้ยครับ ก็ กินให้เรากินน้ำส้มเข้าไปก็ดีขึ้น <laughs> น้ำส้มนางเอกป่ะ <laughs> ไม่แต่ว่าหมอเขาบอกว่าเพราะว่าเราเหมือนแบบอาจจะมีแบคทีเรียติดเชื้อในลำไส้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้ากินน้ำส้มเข้าไปมันอาจจะช่วย ซึ่งมันก็ช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรา อาจจะ calm down หรือเปล่ามันเลยแบบหัวใจมันเลยเต้นช้าลงเพราะตอนแรกหัวใจเต้นเร็วครับ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่คะ
ความรู้สึกเลย
คิดว่า กูจะมาตายบนเครื่องบินเหรอ ไม่ไม่ภาพไม่ดี <laughs> ยู เอฟ โอ มารับไปที
เออ
ครับก็ก็เลย panic อย่างเงี้ยแต่ถามหมอแล้วว่าโรคนี้ไม่ตายนะครับ ก็คือ
ไม่ได้แรงมาก
ไม่ตายได้ได้ได้คำจากหมอแล้วหมอบอกไม่ตายคืออย่างมากสุดคือชา หัวใจเต้นเร็ว หายใจเข้าไม่สุดจนเอ่อ สลบไป พอสลบไปเสร็จปุ๊บมันจะกลับมา
เออ
state เดิมร่างกายเราจะไม่ไม่ไม่เรียกว่าไม่
มันจะไม่
ไม่เป็นแล้วอะไรเงี้ยครับก็
อ่าก็ก็คือไม่ตาย
แต่เหมือนเรียกว่าเฉียดตายเหมือนกันเนาะแบบความรู้สึกเราแบบตอนที่เราไม่รู้อะ
ใช่ความความรู้สึกจริงๆก็หันไปบอกพี่แจงผู้จัดการว่าพี่แจง ถ้ากอบตายอ่ะ
ไม่ปากยังไงยังไง
เพราะเพราะถ้ากอบตายอ่ะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเป็นจริง <laughs> ไม่พูดต่อดีกว่า
อันนี้คือ
อันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆตอนนั้นคือน้ำตาคลอแล้วครับคือแบบ แบบบอกพี่ที่พนักงานบนเครื่องแบบว่าพี่ครับเอาเอาเครื่องลงได้ไหมพี่ ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเขาไม่สามารถเอาเครื่องลงได้ถ้า มันต้องแบบขั้นที่แบบขั้นมันจะมีระดับว่าขั้นไหนถึงเอาเครื่องลงได้เงี้ยแต่ว่าพอดีว่าเครื่องเครื่องเพิ่งขึ้นพอดีด้วยก็จะขึ้นแล้วก็ลงเลยไม่ได้ไงก็เลยแต่เขาก็บอกว่าเออถ้าก๊อฟไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวลงจอดหาดใหญ่ให้ได้อะไรเงี้ยแต่เขาเรียกหมอมาก่อนแล้วก็ดีขึ้น ครับ
ก็คือไม่ตายแต่ก็ไม่ควรจะเป็นอีกอะเนาะ
ใช่ก็ลงมาเป็นลงมาเป็นที่กรุงเทพอีกแล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาลเลยครับ
นี้กลัวการขึ้นเครื่องบิน
ก็นิดนึงครับวันนี้กลัวนิดนึงครับ
แต่เราขึ้นเครื่องบินตลอดอยู่แล้ว
จริงๆจริงๆถามว่าไม่กลัวการขึ้นเครื่องบินแต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้กลัวทุกครั้งเวลาเครื่องสั่นเพราะว่าเคยไปไปยุโรปแล้วเครื่องบินแบบ วุบ ตอนนั้นคือแบบ ตอนนั้นคือแบบ ก็เลยเป็นเป็นความรู้สึกแบบเวลาทุกครั้งที่เครื่องบินมันแบบ มันแบบสั่นหรือมันอะไรเงี้ยจะกลัวนิดนึงครับก็
แต่ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง
โอ้ตอนนี้พยายามแบบหลังจากออกโรงพยาบาลก็ นอนตื่นแบบสิบเอ็ดโมงกินข้าวบ่ายสองกินข้าวเย็นห้าโมงหกโมงอะไรเงี้ยทำให้เป็นเวลาทุกคนฟังไว้นะครับใครที่แบบคิดว่า หิวท้องร้องแต่ไม่กิน ทำงานต่อไปเรื่อยๆ เนี่ยเรียบร้อยครับแต่ตอนนี้ก็พยายามแบบออกกำลังกายด้วยไปเล่นบาสไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ที่มาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
แจ็คต้องหนักแน่ๆอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบโอเคแล้วก็เหงื่อท่วมจริงๆทุกคนเหงื่อท่วมกันหมดเลยครับ
กระปี้กระเป๋าขึ้น <laughs> เออขออนุญาตขออนุญาตถามเรื่องเรื่องดราม่าเกี่ยวกับตุ๊กตาค่ะ
อืม ครับ
พี่ก๊อฟจะมีอะไรจะบอกไหม
อ่า คือถ้าเรื่องถ้าเรื่องเนี้ยก๊อฟอยากให้ทุกคนเข้าไปดูใน ไอ จี ก๊อฟเพราะก๊อฟได้เหมือนกับว่าพูดไปทุกอย่างหมดแล้วในนั้นนะครับก็อยากให้แบบข้อมูลทุกอย่างไปในเวเดียวกันอย่างนี้อยากให้มันจบ ด้วยครับ
ก็คือพี่ก๊อฟก็คือยอมรับผิดขอโทษทุกอย่างจริงๆที่มันเกิดขึ้น
ใช่ก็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 ได้ยอมรับไปแล้วว่าเอ้ยไม่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าเอ้ย ก๊อปปี้นะครับแต่ว่าเราเราอ่ะเขาเรียกว่าไง เราเรียกว่าเป็น parody art แต่ว่า parody ของเรามันอาจจะ มีความก้ำกึ่งนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ได้ก็ถ้าโชว์ความ sincere เราก็ปิดไปเลยใช่แล้วก็ทำเราก็ทำอันใหม่ของเรา
แต่มันก็ไม่ทำ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราจะอยากที่จะหยุด
ไม่ครับผมไม่ไม่ไม่หยุดครับผมสู้ต่อครับ
ทำงานอาร์ตไปเลย เอ
เพราะว่าเรารู้ว่าศักยภาพในการทำหรือออกแบบเราทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราตั้งใจแต่เผอิญมันอาจจะผิดจังหวะหรือผิดจุดที่คนตีความไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับอืม
อ มันทำให้เรากลายเป็นเป็นบทเรียนกับตัวเรายังไงบ้างคะพี่ก๊อฟ
ก็มันเป็นมันเป็นสายทางใหม่ของก๊อฟอะครับ art toy เพราะฉะนั้นก๊อฟก็ลองผิดลองถูกเรียนรู้ไปเนาะมันไม่ใช่เหมือนเราเป็นนักร้องหรือนักแสดงอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่ทำให้เราเออไปพัฒนาในดีไซน์หน้าของเราอะไรเงี้ยครับอืม
อ่ะ กับน้องแม็กซ์เวลล์เพิ่งไปเจอมาหลานเจอหลาน
ครับ
อืมเป็นไงบ้างคะนี่
ดีครับสนุกครับก็ ชวนกันไปเล่นบาสอะไรอย่างนี้
เอาไปเรียนบาสมา
ไม่เจอหลานแสบมากเลยพอหลานโตขึ้นแล้วหลานแบบ แสบจริงๆครับ
เออเป็น
เหมือนลุงเนาะ
เหมือนลุงลุงนี่น้อยกว่าเลยเบาอะผมเบาไปเลยครับหลานแบบแสบเลยครับ
เออ พัฒนาการเขาเป็นไงแววเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ตอนทางกีฬาล่ะคะ
แววอะครับ ก็ก็ดูดีนะครับดูดูทรงดีครับเล่นบาสก็เก่งฮะ โยนโยนบาสกลับหลังลงด้วยใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
มันเกิดหลานแบบของขวัญอะไรยังไงให้ไหม
อะไรนะ
เกิดหลานของขวัญอะไรไหม
มีโอ้ยยังไม่ได้ลงเลยอ่ะซื้อซื้อของขวัญมาให้ซื้อของเล่นอุตส่าห์ตั้งใจเดินไปเลือกแบบวันนั้นไปอ่ะเพื่อแบบไปซื้อพอเอามาให้เสร็จบอก แม็กซ์มีแล้ว
อ้าวแรงมาก
<laughs> ตลกมากเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปมาให้ลืมลืมลืม
มันมันคืออะไรอ่ะมันคือ
แม็กซ์มีแล้วแล้วพอหยิบอีกกล่องนึงก็เออลุงมีอีกกล่องนึงให้นะแม็กซ์
แกตัวแกตัว
อันนี้แม็กซ์ก็มีแล้ว
เอาแรงมาก
แต่ก็ยังแกะนะก็ยังแกะ
เออ
แล้วก็เลยให้แบบปืนไอ้ที่เป็น Nerf อะปืน Nerf gun ที่ยิงยิงอะครับเพราะว่าก๊อฟใช้ถ่ายในรายการด้วยมีเป็นแบบยี่สิบกระบอกอะไรเงี้ยก็เลยให้ให้น้องกลับไปอะไรเงี้ยอืม
ของเล่นเขามันต้อง
เออเป็นสาย spoil ไหมคะเรา
spoil บ้างแต่ไม่ spoil มาก
เออ <laughs> spoil นี่คือ spoil อะไรคะเนี่ยเราไปกินของเล่นหรือว่า
spoil อะไรหรอ อืมส่วนมากก็จะเป็นของเล่นนะครับวันเกิดอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้ spoil ว่าเฮ้ยต้องซื้อให้ทุกครั้งเพราะว่าอยากให้เพราะหลานโตเขาอยากให้เรียนรู้ว่ามันไม่ได้ได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
จริงๆเขา request อะไรเราไหมคะ
ก็
เริ่มบอกไหมแบบเออ
ไม่นะไม่มีแค่แบบเวลาเดินเข้าร้านของเล่นก็จะแม็กอยากได้อันนี้อะไรเงี้ย
อ่า
คุณพ่อเขาก็จะมาก่อนหยุด
อ่า
อ่าอ่าพ่อเบรกพ่อเบรก
พ่อเบรกพ่อเบรก
หรือเขารู้ว่าเราตามใจหรือเปล่า
เออ
ก็อาจจะถ้าถ้าหลานขอเราอาจจะแบบอุ๊ยเออใจอ่อนนะซื้อให้อะไรเงี้ยครับเออเออ
อ่า มีมีมีเบรกเองไหมคะ
ก็หลายๆครั้งพอเห็นพ่อเขาเบรกแล้วก็อ๋อโอเค get แล้วต้องเดี๋ยวเดี๋ยว spoil เกินไปเดี๋ยว
เราเบรกบ้าง <laughs> แต่ของที่เขาขอมันก็ไม่ได้แบบราคาแพงราคาแรงอะไรแบบนั้นถูกไหม
spoil เกินไป ไม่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 ครับไม่ครับแต่ก็น้องเขาไม่ได้ขออะไรอยู่แล้วอ่ะจริงๆก็แค่เดินเข้าไปเหมือนตามภาษาเด็กที่แบบว่าพอเดินเข้าร้านของเล่นแล้วก็เหมือนแบบหยิบของเล่นมาแม็กอยากได้อันนี้อะไรเงี้ยไม่ได้มาแบบว่าลุงซื้อให้หน่อยอะไรเงี้ยครับอืมเพราะยังไงก็เหมือนในวันเกิดเขาก็เห็นในโซเชียลนะแล้วเขาก็มีของเล่นได้หมดแล้วอะก็เหมือนที่ก๊อฟซื้อไปแล้วแม็กมีแล้ว
วันหลังต้องพาไปเลือกเองแล้วนะ
อืม ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นงั้น
เราค่ะขอถามอีกหนึ่งเรื่องเห็นวาดรูปให้คุณพิธา
ครับ ครับผม
แมนเออ
ครับ
ยังไงบ้าง
ก็เป็นเป็นเป็นรูปวาดกำลังใจอะไรอย่างงี้ครับผมใช่ก็เป็นคนชอบวาดงาน art อยู่แล้วแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก อยากวาดรูปอะไรอย่างงี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาอะครับให้ให้พี่เขาอืม
เหมือนเรามองภาพเขาเป็นแบบซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ว่าความหมายมันดีตรงว่าเหมือนในหนังซูเปอร์แมนคือ S มันคือมัน stand for hope ใช่ไหมครับก็แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นความหวังครับผมใช่ครับ อืม
แบบว่าพอลงไปแบบมี feedback อะไรยังไงไหมแบบว่าคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชอบให้กำลังใจ
ก็โอเคทุกคนก็ก็ก็ชื่นชอบปกติครับเพราะวาดเรื่อยๆจริงๆก็มีวาด หลายคนเลยนะยังโอมโอ๊ตปราโมทย์ก็มี อยู่ในเพจอยู่ในเพจ
แต่ช่วงนี้เหมือนคุณพิธาแบบว่ากระแสกำลังมาด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะแล้ว moment ที่แบบว่าพ่อลูกกับพี่ไมค์กับน้องแม็กเวลเจอกันอะไรเงี้ยแบบครั้งนี้มันพิเศษยังไงไม่ไม่อยากรู้ว่า
อยากมีบ้างไหม อ๋ออ๋อไม่ใช่
moment ตอนนั้นครั้งนี้ที่เขาเจอกันมันพิเศษยังไงบ้าง
จริงๆที่ไมค์กับแม็กซ์เจอกันมันก็พิเศษทุกครั้งอะเขาก็เห็นไมค์เขาก็มีความสุขนะอะไรเงี้ยก็ไป ก็ไปตอนนั้นไปภูเก็ตด้วยกันก็เห็นเขาแบบเหมือนพาหลานไปเล่นแบบขับรถ เอ่อรถแบบในห้างอะที่เป็นรถน่ารักน่ารักแล้วไมค์ก็นั่งเหมือนเด็กโข่งอะไรเงี้ยกำลังนั่งอยู่อะไรเงี้ยก็ ดูเป็นแบบเออ ไมค์ที่เรารู้จักมันดูแบบเท่ๆไว้เฮ้ยลงไปนั่งขับขับรถกับหลานอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบน่ารักน่ารักเนี่ยก็เออเป็น moment ที่น่ารักครับอืม
แล้วเราอยากมี moment นี้ไหมคะ
ณตอนนี้เหรอครับ
ณตอนนี้
เอ่อ ยังไม่แน่ใจครับอาจจะในอนาคตเนาะอย่างเงี้ยครับ
ออกไม้เป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ต
วันที่
เอาเสียงดังมาก <laughs>
ยัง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  ยัง
พอพอประกาศ
ขอคอนเสิร์ตก็ไหมประมาณธันวาธันวาน่าจะ
กระแสว้าวอยู่นะ
เดือน ดีครับดีครับครับผมจริงๆตอนนี้ก็คอนเสิร์ตเยอะแหละนะก็เจียดเจียดค่าบัตรมาดูคอนเราบ้าง
ทุกคนตื่นเต้นเนอะ
เออ
เออ ครับ
บัตรแพงไหมคะ
ก็น่าจะทั่วไปครับทั่วไปครับแต่ว่าก็คิดว่าคิดว่าโชว์ที่เราคิดกันก็แบบอยากให้มัน เป็นความรู้สึกที่ที่ความคิดถึงอะเนาะที่แบบว่าคนไม่ได้เจอเราตั้งนานด้วยการร้องเพลงบนเวทีอะไรเงี้ยกลับมาคราวคราวนี้คือทุกคนเขา ขายคือเขาทุกคนเขาจัดคอนเสิร์ต reunion กันไปหมดแล้วแล้วเหลือแค่เราที่ยังไม่เคยแล้วนี่นี่เป็นการกลับมาในรอบ สิบ สิบสิบสิบสี่สิบสี่สิบห้าปีประมาณนี้อะไรเงี้ยก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ยังเมาส์ไหวไหม
bounce ไหวสิครับเข้ามาทักกันหน่อยสิครับ ครับผม
รักทรงรักไทยต้องมานะ
ต้อง
ต้องแบบตรงนั้นเลย
รักไทยนะ
ต้องไว้เลยเหรอหรือติดเป็นกิฟต์ได้ไหม ติดเป็นกิฟต์
คือเนื้อไหมเพลงจำได้หมดไหมเนื้อเพลง
อะไรนะ ก็กำลังไปย้อนอยู่ฮะถ้าถามไม่เห็นที่ไลฟ์ล่าสุดอะครับที่โมชิโมชิไมค์บอกฮะอะไรนะเพลงเราเหรอ บอกเพลงเราเพลงเราครับ
เออ
กรุณากลับไปจำเนื้อด้วยในประมาณ สามสี่ เดือนนี้ครับ
เราแล้วเบสต้องมาไหม
เออ
มันเลิกขายไปแล้ว <laughs> รองเท้านั้นมันเลิกขายตามหาอยู่จริงๆมีใครบอกมีใครรู้แหล่งแท็กมาหน่อยครับผม
คอนเสิร์ตนี้มันต้องแบบย้อนวันวานใช่ไหม
ใช่ครับว่าอยากให้แบบ คนดูรู้สึกถึงวันวานอ่ะแบบในวัยนั้นเนาะอะไรเงี้ยตอนนี้ต่างคนต่างก็ทำงานมีลูกกันแล้วอะไรเงี้ยครับก็เอ่อพาลูกมาได้ ไม่ต้องห่วงหลายๆคนถามว่ายืนหรือนั่ง
เออ
มีเก้าอี้
อ่า
ต้องหัดพูดจีนไหมไม่เขาอาจจะพูดจีนกับแฟนคลับเขาที่มาดู
เต้นก็เต้นได้ค่ะ
อะไรนะฮะ
เราต้องหัดพูดจีนไหม
อ๋อ大家好我是กอล์ฟเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่เต้นไหวเนาะ
ได้แค่นี้แหละ
อันนี้เริ่มเริ่ม
ฮะ
คนแซวบอกว่าเราเต้นก็ต้องแบบเต้นจัดเต็มเนาะ
กายภาพอยู่ครับตอนนี้กำลังดีกำลังดีคือดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าเริ่มไปเล่นบาสเริ่มไม่เจ็บแล้วอะไรเงี้ยมาจริงๆเจ็บตัวมาตั้งแต่ พฤศจิปีที่แล้ว เพราะว่าไปทำท่าเบรกแดนซ์แบบแบบ Black Widow แบบ Marvel อะครับ กระโดดรัดคอแล้วหมุนลงมา นั่นแหละตั้งแต่พฤศจิจนถึงมีนาเนี่ยก็อุ้ยยืนนานแล้วปวดอะไรเงี้ย แต่ว่าก็กายภาพดีขึ้นครับ
มีเกณฑ์ไหมแซนแบงค์อะไรอย่างงี้
เฮ้ยเกสต้องขออุบไว้ก่อนครับผมบอกไม่ได้ครับ
แฟนแบงค์
บอกไว้